ค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็น รัฐบาลไทยแม่ปันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวแม่แจะอายุ61ปี ออก61เต็มๆเนาะค่ะ แม่ปันคือว่าสุดยอดอีหลีเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดแล้ว ฝัน ฝันว่าบ้านพ่อขาวลานค้าเนาะค่ะ คนหลายหลายเขาเจ้าเล่นการพนันเต็มอยู่ว่าซั่นแม่ปันว่า บัดลงมาเห็นรถพ่อเฒ่าเพิ่นรถพ่อเวิ้นแต่แข้งขว่ำเนาะค่ะเพิ่นว่า บ้านเลขที่พ่อขาวจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเฮาไปตามเนาะค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถยังไปถามยังบ่ทันฮู้ค่ะ เดี๋ยวตามให้จะเป็นบ้านเลขที่ตัวใดแต่ว่าทะเบียนบ่ทันใดเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะ ไปตามกันได้เลยค่ะ
อยู่ได้อยู่ติกับผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
อ่าสวัสดีครับแม่ปันครับ
ค่ะหวัสดีค่ะ
โอ้เรื่องแม่ปันจะต้องงัดเขาฮักเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเออเพิ่นฝันว่าแกะเขาไม่ใช่แกะเนาะ
มาสู้อ่า
เออ ว่าแม่ปันอันเสียใส่จ้าพายังกอกคุณหนูบ่
อืมใส่ผ้าตุ้มเอิก
เอ้ยเอาผ้าตุ้มเอิก
หาตุ้มเบิกน่ะหลายหลายคนน่ะนะ
ค่ะ
อายุเล่านะครับหกสิบเอ็ดหกสิบสองว่าเนาะออกอีหลีเด้อนะครับสำหรับหกสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเลขแกะเขาหาไม่แกะเขาบอกอยู่ด้วยว่าเลขแกะเขาต้องอย่างแม่นอยู่เด้
ค่ะ เออเข้า
เพราะว่ายึดตีเอ่อน้องแม่นให้เขียวหน่อยแกะเขาเห็นว่าที่ว่าหาเข้าเขาหาตอน
แล้วเขานั่นล่ะเขาเป็นเฮาบ่รู้จักเขามาฮักเฮาหมดซุคนนี่แหมเนาะตั้งเด็กน้อยเด็กเล็กก็เลยว่า
ก็บอกเนาะ เออ เออเออ แต่อีกคลิปหนึ่งเนาะไม่ปันให้สิบเก้าด้วยนะครับออกสิบหกไปเลยครับหัวให้
มันต้องเข้า
ค่ะ
เสียดายเนาะเอาเขาถึงเกือบทั้งสองคลิปเลยเนาะคลิปแรกเขาคลิปสองเกือบเนาะนะครับถือว่าย่าเราฟันแม่นเติบอยู่เอานะครับตั้งตามต่อเออเลขเล่าเลยใคร เพิ่นกันว่าย่าเราสิฝันยังไงก็ลองมาตามกันนะครับสำหรับความฝันของแม่ปันในงวด ต่อไปนะครับงวดวันที่ยังบัดสิบเจ็ดว่าแม่นมันมันสิบหกเนาะ
เลขออกวันที่สิบเจ็ดค่ะ
เขากับลงตัวสิบหกถึงสองคลิปสองคลิป
เอ่อ FC คอมเมนต์ว่ามันตรงวันครูนี่ล่ะ
โอ้ตรงมันพูดมาเขาเรียนมา
ค่ะ อืมที่ว่าไม่ใช่สิบหกเป็นสิบเจ็ดนะแม่ตุ๋ยว่าเขาคอมเมนต์บอกว่า
อืม ครับครับอืม
งวดสิออกบัดนี้
เออสิบเจ็ด
แม่น สิบเจ็ดได้บัด
โอ้มันเลขวันคู่ออกก่อนเนาะ
เขาว่ามันโทรวันครูเขาเลยบ่เลยเลื่อนเป็นสิบเจ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืมอืมเอาก็ตามต่อพี่น้องเนาะสำหรับในทางคุณยาย
ค่ะ
เป็นไงยายฝันดีไป
ฝันดีแล้ว
เอาว่าสุพี่น้องฟังแหน่ยายฝันไง
เว้าสู่พี่น้องฟังมันก็บ่ทันจักเลขแหล้วเนาะ
อ๋อเอาเว่าฝันก่อน
เออ
จังมันเป็นยังไงว่าบ่ได้จักเรียกอะ
เว้าฝันก็ว่า ไปบ้านน้อยนั่นล่ะเรือนเขาเย็นเพิ่นอยู่หม้องเรือนบักม้างนี่แหม เขาเป็นตึกต่ำเลย เขาพากันเล่นบักไฮโลวงไผวงมันบ่เล่นนำเขาดอก เออไปส่องเบิ่งบัดทีนี้เขาเลยว่า อั่นเจ้าสิบ่ไปเฮ็ดกันขนมไปวัดติ ไป ไปซะแม่ฟ้าวเขาเมียซะแม่ว่าซั้นบัดนี้บ่ได้ฮอดขาเจ้าของแหมลืมขาไม้มาสิมาเฮ็ดขนมไปวัดว่าซั่นเถาะเฮ็ดใส่เพลเด้เขาว่าสิมาเฮ็ดข้าวลอดช่องย่างออกมาจากเรือนเขานั่นล่ะ จากเรือนอีไก่เขามีแต่ตัวงามๆมาก็มายืนอยู่แจจั่งซี้ล่ะไก่ป๊าดไก่เย็นมาหลายแต่งามแต่ว่าแต่ย่างออกมามันมาเห็นรถทะเวินนั่นล่ะ ลูกเพิ่นอีเบิ่งเด้ออิหยังแหน่เกาะคงไล่ชื่อมันเกินมันอีอีแหล่อิหยังล่ะ อีนาลีอีซาสีอีนาลีว่าซั่นเถาะ
อืม
อีมันนั่งอยู่เทิงรถกับแม่มันเห็นเขาขี่รถมากันเทิงหั้นสิจักสิไปปลุกเถียงนารึไปปลุกหยังเป็นไม้แล้วก็เป็นสังกะสีเก่าเก่านี่ล่ะม้างออกสิแก่ไปทุ่งเลยว่า โอ้ เขามื้อนี้สิไปสร้างอิหยังไสว่าซั้นเหลียวไปบัดนี้รถตึ้มลงทางข้างนอนอยู่จั่งซี้เลยรถ
รถแข่ง
ใส่ขี้ดินเลย เป๊ะลงเลย
รถแข้งรถกว่า
เออ
เออรถแข่งอ่ะเออ
เออ
รถตะแคง
ล้ม รถล้มทั้งข้างเลยเป๊ะลงเลย
เออมันแข้งลงจั่งซี้
แข้งซ้ายแข้งขวาใหญ่
แข้งขวา
แข้งขวาเอาทางซ้ายลง
รถแข้ง
แข้งขวานี่ลงใส่ดินเนี่ย
เอาขวาเอาขวาลงเออ
แสดงบทบาท
อ่า
เออเอ้ยต้องมีบทบาทใช่ไหมเนาะ
บ้านนี้แล้วมันทั้งข้าง
บอกก็บอกเลยบอกยากเลยอย่าเลย
อยากหัวเดะล่ะแข้งลงจั่งซี้ทำ
เออเอาทั้งขวาลงเอาทั้งขวาลงไง
แสดงไงเออ เออแม่นคือเรานอนแข้งนี่ล่ะ
ข้างขวาลงใส่ดินเป๊ะ
เออขวาเนี่ย
เออเว้าง่ายง่าย
จั่งซี้ล่ะ
ลงดิน
เลยว่ารถขวมรถขวมมาซอยแหน่มาซอยแหน่
โอ้ต้องไปเบิ่งทะเบียนเนาะ
อืม นั่นล่ะให้ไปเบิ่งอันนั่นล่ะกูเคยเป็นซั้น
เดี๋ยวเขาไทย เขาไทยย้ายแล้วเขาต้องไปมันลงใส่ตัดต่อใส่เอาก็ได้
นั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาแล้วย้ายต้องไปเอาเนาะ
บัดนี้
เราจั่งไปเอาตัวเลขมาใส่
พอดีวางซั้นแล้วก็สิฟ้าวมาเฮ็ดข้าวลอดช่องก็เลยบ่เบิ่งเขาดอกรถลงแล้ว เขาก็ลงอยู่หั้นล่ะ เขาหมู่นั้นก็ได้บ่ทันมีคนมาเอาขึ้นเจ้าของก็ฟ้าวมาบ้านมันเถาะ
ค่ะ
เลยรู้เมีย
อืม
ถ้าเก่ากันฝันโดนโดนรถคนนี่เคยเห็นแต่ใดเท่าใดมานี่โดนโดนยังฝันมันแม่น
แม่นติ
เออเที่ยหนึ่งฝันรถพ่อใหญ่บูดเนาะรถฮื้อส้วมเพิ่นตะกี้นั่นแหม
อืมอืม
ค่ะ
เอ้าว่าซั้นว่าพ่อใหญ่บูด เจ้าไปหยังยังมาเดี๋ยวนี้ข้อยไปอั่นอิหยังน้อเพิ่นว่าก็เลยว่า เอาไปอิหยังก็สิบ่รู้จักติเลยว่าจั่งซี้รึไปเล่นไฮโลติแม่นรึใดผู้ยายว่าซั้น
ฮัลโหลครับ
บัดนี้พ่อใหญ่บูดเพิ่น
ครับผม
ขี่รถมาจักว่าจั่งใดพ่อใหญ่บูดนั่น
ครับผมครับสวัสดีครับ
ถอยหลังฮึมเลยตื่นยามมื้อเช้ามาแม่กูฝันเกี่ยวรถพ่อใหญ่บูดตั่วนี่ว่าซั้น
ค่ะ
ว่า ก็เลยไปเบิ่งเลขรถเพิ่นมันก็เลยออกอีหลี
ค่ะอันนี้เราต้องไปเบิ่งรถเนาะต้องไปเบิ่งทะเบียนรถ
คัน เออ ไปเบิ่งทะเบียนรถแม่นบ่มีคันมันก็ถามเขาโลดมันก็ต้องจื่อได้
ฝันคัก รถเพิ่นคันสมัยแต่เก่าๆจำได้อยู่ยาย
เก่าก่อนหมู่ที่แรกนั่นล่ะ
เออเพิ่นมีรถก่อนหมู่มันเถาะเนาะจำได้อยู่
อืม ก่อนหมู่แต่
แล่นโดยสารแม่นบ่ตะกี้
แล่นอิหยังบุ
จำได้อยู่เดะ
บ่บ่จื่อได้ว่าเรื่องแล่นนี่ เพราะว่า อั่นก็สิรู้จักที่แรกเพิ่นซื้อรถคันนั้น เงินเพิ่นบ่พอเพิ่นได้ยืมเงินไอ้ทิดซื้ออยู่ยืมเงินพ่อใหญ่พวงเขาเจ้าเป็นพ่อค้าว่าซั่นเถาะเออ
แต่สมัยนั้นเพิ่นเพิ่นมีรถก่อนหมู่เนาะ จำได้บ่
ผู้นั้นล่ะ มีแล้วก็เงินพ่อใหญ่ฝน
อ่า
พ่อใหญ่ฝนนี่ก็ได้ยืมใส่คือกันแต่กี้
อ่า
เพราะว่าผู้นั้นบ่บ่รถเป็นพ่อค้าซื่อๆแต่ว่าแฮ่งรู้จักกันเพิ่นแฮ่งผู้ใดยืมเพิ่นก็ให้
ฝันว่าตะแคงลงคักปานนี้ต้องเบิ่ง
เปะลงอยู่ดินเลยจั่งซี้บ่ขึ้นพู้นแหล้วตุ้ย
อ่า เดี๋ยวสิไปตามเบิ่งทะเบียนรถเด้อค่ะจั่งสิมาตัดต่อใส่เนาะ
นั่นล่ะกูว่าจั่งซั้น
ว่ามันเป็นทะเบียนรถตัวใด
เพราะว่ากูเหลียวนำสูเอ้ากับหมู่ห่ามันไปไสมันสิมาบ่ฮึ
FC บอกตามแม่ปันให้อยู่แต่ว่าอั่น
ฮึกูสิลืมฝันซะบ่กูว่า
แต่ว่าส่วนผู้นี้ยามใดเพิ่นก็มีแต่พาแล่นอ้อมอยู่นะ
จั่งว่า กูว่า โอ๊ยน่าสิมาให้กูได้เงินใส่ อั่น ปีใหม่นำหมู่ก็บ่ได้กูว่า ออกมามันก็แม่นอีหลีกูเลยเสียดายตามอีตา
จังว่าอั่น FC ก็ว่าตามแม่ปันให้แหน่อยากเห็นอยู่แต่ว่าก็มื้อเลขออกแล่นอยู่จนว่าอันนั้นเนาะ
ถามอีตาว่าออกอีหลีแม่ใหญ่ว่าซั้นโอ๊ยออกก็บ่ได้เงินดอกเขาบ่มาถ่ายกูจักคนเลยว่าจั่งซี้
ก็มื้อเลขออกก็หาตามโค้งสุดท้ายน่ะจักว่าไปผู้ใดนี่แล่นอยู่จนว่าอั่นจนว่าบ่ายสองลงจั่งแล้วแหมบัดนี้เลขเพิ่นว่าลงไปโลดว่าซั่นว่าจนกว่าเลขสิออก มีเวลาเพิ่นว่าพอละยายรวยลง <laughs> ถ่ายมาเต็มเอเล่อยู่แหมสิลงทันบ่ว่าซั่น
แต่ว่าบัดนั้นอยากให้แต่กูต่อ อั่น งวดชนงวด บัดยามมันสินั่นบ่มาเอาต่อให้กูว่าซั้นดอก
ใช่
ออกมามันก็ต่อกันอยู่ซี้ตั่วว่าซั้น
เว้าอยู่เราแล่นผ่านไปผ่านมายายเลาส่องเบิ่งอยู่บ่แม่นเลาจมไปแรงแล้วติซั้น
อ้อกูว่าเอ้า
ไปไปไปหาเอาหม้องไกลไกลก่อนเพิ่นว่า
มันไปจั่งใด หั้น
เพิ่นว่าไปหาเอาหม้องไกลไกลก่อนว่าซั่นว่าก็เลยลืมก็บ่แม่นลืมดอก
อีแป้งก็ เออมื้อมื้อ
เอาแสดงว่า
มื้ออื่นก่อนตั่วอีแป้งมื้อ
แสดงว่าเลขแย่นี่ให้แม่ตุ้ยแล้วไปถามจะเข้าเด้อเดี๋ยวเอามาลงใส่
อ้อ อ้อแล่นแล่นไปถามอันเลข
เนาะเพราะว่าเพิ่น ถามเลขเอาเลขบ้านนำบ่
เลขอัน เลขรถ
หรือมาตลอด
เอาเลขรถเนาะ
เออถามมันเอาเลขบ้านก็ถามมันนำกันพลาดมันเฮียนเดียวกันบ่เฮียนเก่าเพิ่นบ่หลังซุมื้อนี่
เออ บ่แม่นเดะ
อืม
เพราะว่า
อ๋อแสดงว่าแม่นเฮียนหลังเก่า
เออบ่แม่นบัดนี้มันบ่เป็นเรือนพ่อใหญ่เวินเดะมันเป็นเรือนเขาอีเย็นเขาบักอันนี้ล่ะบักลูก
โอ้เออ
ขาว
เพิ่นนี่
ก็ถามเฮียนไม่ขาวมานำ
เออ แต่แต่ว่าเขาแฮ่งอยู่หม้องนำบักม้างว่าซั่นดอกเขาบ่ได้อยู่หม้องเขาอยู่ซุมื้อนี้เรือนเขาอยู่สี่แยกหั้นแหม
เออเออ เออ เออ
นั่นล่ะ
เอามีตุ้ยไปถาม
มันอยู่หั้นล่ะ
ถามเอาทะเบียนบ้านกับอันเลขรถมา
ทะเบียนบ้านหลังใดต้องถามเพิ่นหลังเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้บ่บ้านพ่อใหญ่ขาว
ไม่ใช่ข่าวเดี๋ยวนี้วะ
หลังพ่อใหญ่ขาวอยู่เดี๋ยวนี้ติ
เออก็อยู่เดี๋ยวนี้แหล้ว
เออเอามาถามมาโหลดเพื่อพี่น้องถามคือหรอก
เออ หลังร้านค้าเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
อ่าเอาสั่นเนาะ
อ่า
เอาขอบคุณยายหลายเอาสรุปว่า สรุปว่ายายฝันเห็นอัน เมียงเกาะบ้านไปเกาะ
รถ บ้านพ่อเวิร์นติ
บ้านพอเวิร์น
แม่นบ่
บ้านอีเย็น
นี่เย็น
บ้านยายเย็นลูกไผ่
บ้านนี้เย็น
เออ
เพิ่นนั่นน่ะ
ลูกไผ่เพิ่น
อืมเขาเล่นไฮโลกันอยู่
เขาเล่นไฮโล
ก็เลยออกมาออกมาแล้วก็เลย อันมาเห็นไก่หลาย
อืม
เห็นไก่หลาย
ไก่มีแต่ตัวงามๆตัวเป็นบ่าวเป็นสาวบักใหญ่นั่นล่ะอยู่หน้าบ้านอีเย็นน่ะ
อืม
บ้านเล็กย่างกายออกมา รถเขาบัดแล่นสวนมาจั่งซี้เลยเหลียวไปเบิ่งเหลียวไปเบิ่งบัดนี้รถพันขวมเปะนอนอยู่บ่ติงเลยเลยว่า
แค่ฟังขวา
ขวาก็เลยว่า อันซอยแหน่รถคนขวมรถคนขวมว่าซั่นว่า
หันเบิ่งย่ายนะฟังย่ายนะน้ำไอ้ทวนทวนไปยังเดีย
ไปเบิ่งเขาเฮ็ดอิหยังอยู่ซั่น
เออ
อ่ารถขวมรถขวมทางผู้พุ่นกับพวกจะสิมาแต่ว่าเจ้าของฟ้าวตีจ้านเฮ็ดเขารถตองบ่ทันเพน
อืม
ก็เลยย่างมาบ้านเฮาไปล่ะ
อืมเลยตื่นเนาะ
เลยหูเมีย
เอาสั่นละเดี๋ยวไม่ถือถามจะเข้าเนาะ
ถามเอาบ้านเลขที่กับทะเบียนรถเนาะ
อ่ะตามสั่นละเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายโชคกันมานสวัสดีคร
ตามให้มันได้
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ับ
ทะเบียนรถนี่
เอาแม่ตุ้ยตาตามมาเลยแม่ตุ้ย
ตามมาแล้วค่ะ
เป็นจั่งใดได้วัดทะเบียนรถ
เพิ่นจำบ่ได้พะนะลูกชายเพิ่นจำจำบ่ได้เลยจำบ่ได้อีหลีแหละว่าซั่น
โอ้ จำไม่ได้เลยวะเต้
ค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปตามอีก
มันแต่สมัยใดแล้วคือสิรู้จักเพิ่นว่าจั่งซี้
ยังไปตามเบิ่งอีกอันเพื่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนยังมาย้ายลูกเพิ่น
อืม
ค่ะ
เอาเลขบัตรไหนมายืนวะ
เลขบ้านได้มาอยู่ค่ะ
หนึ่งห้าหก
ค่ะ
หนึ่งห้าหกเด้อนะครับ
ค่ะ
ถ้าได้สิบห้าห้าหกแล้วก็
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ค่ะ
นะครับ แล้วสิบหกรูปตัดตัวเนี่ย <laughs> เอาเรื่องตัดสิบหกมันออกแล้วว่าแม่นเนาะ
สิบหกมันออกว่างั้น
เอาทะเบียนรถล้อก่อนเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวลงไห้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปสืบจังหน่อยกันถามหลายๆคนเอาเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เลขงวดก้อนแยกออกคลิปแรกนี่สิละเลขไทย
ค่ะ
วันนี้ก็ระวังดีๆเด้อนะครับเดี๋ยวตามให้ทะเบียนรถมันสได้อยู่รอจังหน่อยก่อนนะครับทะเบียนรถเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะเลขบ้านมาหนึ่งหาหกเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้สิบห้าหาหกหาเก้านะสิบหกก็ได้อยากซื้อก็ซื้อเนาะ
ค่ะ
เอาส่วนเลขที่ได้มาใหม่ก็นี่ซ้ำนี่นะครับเลขรถล้อก่อนจังหน่อยเอายายเนาะอืม
ค่ะ เดี๋ยวไปถามลูกคนนี้
เออมันก็จะอยู่บ้านได้แล้วมันไปหามันว่าได้ไหม
ลูกมีหลายคนเดี๋ยวไปถามเบิ่งหมดซุคนกันหาเขามีผู้เขาเจ้าจำได้เนาะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวไปหาแม่ไฟไปหาคนนั้นคนนี้เขาต้องคอยแวะถามหาสอบ
ค่ะ ค่ะ
หาอะไรเนาะกลุ่มเราหันเราเฮียนเราหันละ
ถามเพิ่นว่า เออ ลูกเพิ่นแม่นผู้ใดแน่ว่าจั่งซี้ก็ได้
โอ้ลูกก็คน
ค่ะ
ลูกเพิ่นเวินว่าจั่งซี้
ข้างกันกันจักอยู่กับว่าเนี่ยคือกัน
อาจจะมีผู้จำได้เนาะเพราะว่า
พวกไก่เคียนกันเคยอาศัยกันก็สิจำได้ดอก
คนโอ้ผู้บ่นั่นอีหลีบ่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 สนใจครอบครัวอื่นเด้อผู้ลางคนแต่เออคิดเบิ่งแต่เขาเป็นลูกแท้ๆเขาก็ยังบ่รู้
เจ้ แม่นอยู่
ค่ะแม่นอยู่ถาม
อืม
พอพูดกูนี่คันกูเห็นอันไหนกูจื่อบ่ลืมโลดเดะกู
ลูกเพิ่นผู้ใหม่
เจ้
อืม
เออ
เอาสนะต้องมาคอยตามทีหนึ่ง
ตามตามทะเบียนรถมาเนาะ
อืมก็ตามได้ก็มาช่วยทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับเอาชุกๆมานะคุณย่าครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ